สวัสดีค่ะมีผมน้องนา Channel ค่ะวันนี้เรามาเล่นเกม SAKURASchoolSimulator ค่ะโอ้โห ทำไมเรามาธีมแนวนี้ ก็เพราะว่าเราจะเป็นตำรวจนะคะ แต่เราต้องหาชุดตำรวจก่อนที่เราจะเริ่ม อุ้ย อยู่ดีๆก็ไปโผล่ข้างล่างเฉยเลย ใครเป็นคนเปลี่ยนแนวภาษาจีนต้องเป็นน้ำชายไอ Channel แน่แหละ เปลี่ยนไม่เข้าท่าเข้าทีเลย เฮ้ย นี่ไงชุดตำรวจ เอิมตา ตาน้ำตาล โอ้โห Amazing Thailand ตาน้ำตาลนะคะ เราขอเป็นผมสั้นเล็กกัน เออ อย่างนี้พอได้อยู่ เขาเกมกันเลย นะ กดป้อมครั้งที่หนึ่ง ได้แค่ค้อนทอ กดปุ่มครั้งที่สอง ได้แค่เหรียญทอง กดปุ่มครั้งที่สาม ได้เป็นเงิน เป็นถุงเลยสามถุง โอ้ยรวยแล้วเรา ได้ห้าล้านสามไม่ใช่ได้ห้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองเอ้ยไม่ใช่ห้าร้อยสิบสี่บาทนะคะ ดูจากไหนรู้ไหม ดูจากนี่ แต่แต่ขีดให้ดูนะคะ เอาไหน ปรุงวิเศษ ฉันไม่ได้จะมาปรุงของ ฉันมาปรุงอันนี้จ้ะ นี่ขนาดไหน ขนาดใส่บิบเบิ้ลเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เลย มันก็บิบเบิ้ลเกินนะ อุ้ยออกจากตรงนี้ก่อน ทิ้งก่อน ขนาดพอดีพอดี โอเคพอนี้ แค่นี้พอ อุ้ยเจ็ด โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ เราขอใช้แบบนี้แล้วกันนะ จะได้ดูง่าย นี่ตรงนี้เลยนะคะ โอเค เข้าเกมกันเลย วันนี้เก็บก่อน จิ๊บ โอเค วันนี้เราจะเป็นตำรวจนะคะ ไม่ใช่ตำรวจล่าโจรอีกต่อไป จะเป็นตำรวจอะไรไหมโอ้ยอยู่ดีๆเมื่อโผล่ตรงนี้เฉยเลย เป็นตำรวจอะไรไหม ตำรวจคอทอดีไหม ตำรวจไร้สาระดีไหม ตำรวจอะไร ตำรวจแมนไหม ตำรวจอะไรดี แต่งตัวตำรวจขนาดนี้แล้วต้องเป็นตำรวจอะไรดี ตำรวจพิเศษพิสดาร มีพลังพิเศษ เป็นเดอะฮักเหรอ หรือว่าเป็นอะไร เป็นเดอะฮัก โอ้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองทองแดงตำรวจกลายเป็นเดอะฮัก โอ้ยเนาะ อ๋อ ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจอะไรดี ตำรวจบ้าพลัง เอิม อืม เอิม ตำรวจนักมวย นะคะ ตำรวจก็เป็นนักมวยได้เหมือนกันนะคะ มาดูนี่ค่ะ เป็นได้แค่นี้ค่ะ ไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่เหมือนเหมือนเดิมนะว่าที่แบบว่า จ๋าแต่กลายเป็นตังเรื่อง ตอนนี้นั่นเหรอ จะเจอดีเลย ตำรวจหาเรื่องดีไหม ได้นะ ตำรวจหาเรื่อง ถ้าเราดูยกดัมเบล เลือดเราก็จะลดนะคะ ยังไม่ปรับ โอเค ปรับแล้ว เว็บไซต์อังกฤษ นะคะ ตำรวจนักว่ายน้ำ ตำรวจนักวอลเลย์ ไม่ใช่ ตำรวจ ตำรวจลำ ตำรวจเต้น ตำรวจจิงกะเบล ตำรวจอะไรดี เอาทุกอย่างรวมกันกลายเป็น ตำรวจพิเศษพิสดารบ้าคลั่งเดอะฮัก เออ พอได้อยู่นะ พิสดารตำรวจเขาจะไม่ขี่เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ มีแต่คนอื่นไม่ที่ไม่ใช่ตำรวจนะคะ หรือว่าจะเป็นตำรวจก็ได้ ก็แปลกๆนะ ปกติตำรวจจะขับรถตามล่าหาโจร แต่ สายนี้ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจพิสดารนะคะ วันนี้เรามาถ่ายคลิปเรื่อง ตำรวจบ้าคลั่งพิสดารเดอะฮัก คนละเรื่องแล้วแหละ นะคะ เราเล่นนะคะ ไม่ใช่ ตำรวจพิเศษที่ขับแฮร์รี่พอตเตอร์ ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ที่ อาร์ วี ซี ไร วี โย ปูไม่ใช่นะคะ ตำรวจแบบว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มาเป็นเครื่องบินน่ะ เออ ไม่ใช่เครื่องบินแบบว่า โอ้โห เป็นสนามบินเลยนะคะ ไม่ใช่นะคะ เอิม เอิมก็มี ก็เป็นได้แค่นี้นะคะ เป็นได้แค่นี้ ใช่ เป็นได้แค่นี้ ไว้ตรงนี้ เออ ได้อยู่ เป็นได้แค่นี้นะคะ นั่งได้กี่คน ขอดูในภายในก่อน นั่งได้กี่คน เธอก็อย่ามาบังเซ่ ไม่ฉันจะรู้หรอมันนั่งได้กี่คน ซูมก็ไม่ได้ นั่งได้สามคนแหละ โอเค ไปกัน เอิมเรื่องนี้ขอเป็นเรื่องตำรวจพิเศษนะคะ พิเศษยังไง พิเศษแบบว่า ขับแฮร์รี่พอตเตอร์ขับแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เอาเสียงสำเนียงไม่ให้เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์ อุ้ย เราอยู่สูงเกินนะคะ สูงเกินต้าน อันลดค่ามันนั้นเราจะไม่ทำอีก เพราะว่าทำแล้วมันก็ไม่สำเร็จ เวลาก็เลยนะคะ เราก็จะแบบว่า คุยกันไปคุยกันมา อาจจะน่าเบื่อใช่ไหมได้ แต่เราจะทำให้มันไม่น่าเบื่อ ตำรวจ กวนชาวบ้าน เออใช่ เอาตำรวจกวนชาวบ้านนี่แหละได้ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองติดนิ้วแล้วก็ ติดนิ้วก็จะไปใช่ไหม ใช่ไปก่อนนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ดูให้จบก่อนนะคะ ก็คือว่าไปก่อนนะคะ ยังไม่จบคลิป ถ้าจบคลิปก็คือ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่างนี้นะคะ ตอนนี้ยังอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งไปอ่ะเมื่อกี้แค่พูดเป็นยกตัวอย่างเฉยๆ เอ้ย นั่งได้สี่คน อุ้ยว่าซ่าน อุ้ยไม่ใช่สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนตั้งแน่ โอ้โห Amazing Thailand นะคะ และรู้ไหม เงิน ใน ตรงเนี้ย เราจะเอาเงินในนี้อ่ะแบบว่าทำเหมือนมะนาว National ไง เออเงินแบบว่าเอาอันนั้นแล้วก็สอดตัวเองเข้าไปแล้วจะได้เงินห้าแสน โดนลอกใช่ไหม หรือว่าจะเป็นบางเครื่องหรือว่าหรือว่าจะไม่ได้ผลก็ได้จะได้ผลแค่เครื่องเดียวก็ได้นะทุกคนเพราะว่าดูนะทำแล้วมันออกจากที่ตรงนั้นเลยมามาหน้าตรงนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูนะคะเสียงเมื่อกี้ต้องขอไปด้วยนะคะว่าโดนัทปิดอันนั้น ไม่ใช่ปิดคลิปนะคะ ปิดน่าจะลิ้นชัดเลย นะคะ มาจากนี้เลยเป็นอย่างนี้เลย เอ้ามาได้ไงอย่างนี้นะคะ แต่เราไม่ได้พูดนะ ก็แบบว่าอุ้ยเราก็ไปทำงานกับหัวเขียวเขาไม่เชื่อจะพาไปดู เชื่อยังยังไม่เชื่อใช่ไหม โอเค เดี๋ยวพาไปดูเลยตรงนี้จะไม่เห็นแต่แบบนี้จะเห็นเอ้า หัวเขียว นั่นไง เอาไปเก็บซ้ำซุยหมดแล้วไม่ ซ้ำซุยไม่ใช่อะไรนะคะ ซุ่มซ่าม ไม่ใช่ เก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะคะก็ไม่มีหลักฐานให้ดูแต่เราก็ไปซื้อของมาในนั้นอย่างหนึ่งอย่างใดเอาหมดเลยนะคะไม่ใช่แบบว่าเออจะเอาให้ตังค์หมดเลยตังค์ไม่พอเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเออมันก็มีอันนึงที่ได้หมื่นหนึ่งแต่มันไร้สาระมากเลย เดี๋ยวพาไปดูว่าแบบไหนนะคะ โอเค เฮ้ย นะคะ อือฮะเราจะเอาตรงนี้นะคะ นะคะ โอเคจะเอาตรงนี้ บอกว่า เออตรงนี้เลย นี่เอาทั้งหมดนี่แบบว่าแบบนี้เลย นะคะแบบนี้เลยคนละ หนึ่งอย่าง หนึ่ง ชิ้นเออ ให้รู้รู้ไปเลย หนึ่งชิ้น คนละหนึ่งชิ้นเออ ต้องเขียนคนด้วยไหมเนี่ย คนละ หนึ่งชิ้น เออให้จบจบไปเลย เออ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเรากดกากบาทมันก็จะสามารถขยับได้ถ้าเราไม่ นี่ไง เนี่ยโอ้ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะไม่สามารถซื้อได้ เพิ่งรู้ใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ไม่ชี้ โอเค นะคะ คนละหนึ่งอย่างนะคะ โอเค อันนี้ไปทิ้งเลย นะ โอเค อธิบายให้อย่างนี้คุณน่าจะเข้าใจนะคะคนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะ เอ่ม ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาอาจจะเป็นเด็กหรือว่า อะไรสักอย่างเด็กน้อยหนึ่งขวบอาจจะไม่รู้เพราะว่าเขายังไม่ได้เรียนอะไรเลย ใช่ไหมเขายังไม่ได้เรียนเออเราจะกวนชาวบ้านโอ้ยจะกลายไปนั่งเครื่องบินแฮร์รี่พอตเตอร์เฉยเลย แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้ยเนาะแฮร์รี่พอตเตอร์เฮ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์ใครเป็นคนตั้งชื่อนี้หาจริงเหอะ โอ้ให้ตัวเองกินเฉยเลยนั่นไงเต้น โอ้โหนั่นไงเป็นเรื่องแล้ว นั่นไงเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว ตายแล้วตายแล้วไม่น่าไปทำกับตำรวจเลย มีผู้ร้ายไหม โอ้โชคดีที่ยังไม่มีผู้ร้าย อ๋อนี่เองโอ้ยโน โอเคเราจะให้พวกเขาสงบสติอารมณ์นะคะ เอาให้มันอ่านออกหน่อยโอเคตัวเล็กตัวเล็ก เฮ้ยตัวเล็กทั้งสองคนเลย เอากับนางเงือกบ้างนะคะนางเงือกวันนี้นางเงือก โอ้ยนอเป็นเหมือนมะนาวอย่างนักชิเนลเลย อันนี้ดูเต้นนะคะโอ้โหเต้นโอ้โหดีมากเลยอะ ลองให้กับบอยดู บอยนะคะ เอาไปให้กับบอยดู กับบอย หัวโต หัวใหญ่สมองน่าจะใหญ่มากเลยนะ ใช่ ลองให้กับผอดู จีเนีย ไม่จีเนียหรอก แต่ ต้องตั้งชื่อให้ออกด้วยอะไรเนี่ย คืออะไรพุเหรอ ไม่ใช่อะไรและจะเอามาทำใหม่ไร้สาระ อุ้ย เอออันหนึ่งหมื่นบาทเราเอาเป็นชิ้นสุดท้าย หนึ่งหมื่นบาทมันจะเป็นพุใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่า อย่าให้ฉันรู้ทัน นะคะคลิปวันนี้ชื่อว่า ตำรวจไม่รู้อะไรเลยไปกวนชาวบ้านชาวเมืองและไปกวนพรรคพวกตัวเอง ให้บาดเจ็บและจัวเจียวที่เล็กเกี่ยวมันยาวเกินไปไหมทุกคน เออเอาอย่างนี้ตำรวจกวนชาวบ้านบ้าพลังเออใช่ เฮ้ยเนาะ ไม่เคย ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ไม่โอ้พู อือฮะเอาพูมาทำไม นะคะถ้าเราทำอันนี้เสร็จเราก็จะปิดคลิปกันนะคะ เฮ้ยสิบสี่แล้วรีบรีบ เออได้ไงไปเลยวงกลม จงกลม สองคนนี้ต้องโดนด้วยกันนะคะ เราโดนเองซะเลยเลือดเราก็ลดใช่ไหมเนี่ยอะไรอ่ะ โอ้ยพูดไม่หยุดเลยจบคลิปสำหรับวันนี้ไปกันนะคะบ๊ายบาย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  บ๊ายบาย เราเราไปนั่งดูดูซิว่าโอ้ย เต้นหลำ ดูซิเขาจะขายของได้อยู่ไหม ยังไข่ได้อยู่เลย โอ้ยหน้าปกติดีกันเลยไม่ปกติ บ๊ายบายนะคะสามนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe ให้ถึง ขอหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งแสนหนึ่งล้าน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 บ๊ายบาย